ยังไม่พอ ยังไม่พอ
พี่ไม่กินหรอ
อันนี้เปิดกล่องไว้ก่อนจะกรอบได้นานนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
คิวเปิดจะ
ไม่ทอดน้ำมันเลยนะครับ
ก่อนได้นะ
ไม่ต้มไม่ตากเลยนะครับผมใช้อบ 100% เลย
ขอบคุณค่ะดูรีวิวจากสาขาประตูกรุงเทพเหรอคะ หรือว่าสาขานี้
อร่อยครับพูดเดียว
กำลังสั่งให้พอดีเลย
เปิดบอกว่า
ตัวเองตัวจัมโบ้ตัวเองใส่อะไรบ้าง
ดีครับ 100% เลยครับก่อนได้ครับ อย่างนี้70 บาท
โอนไปแล้วค่ะ
เป็นสูตรใช้อบนะครับผมเปิดกล่องมันก็จะกรอบได้นานนะครับ สั่งได้นะครับอบ 100% เลยนะครับ
บ้านใกล้ตรงนี้
ปกติผมจะใช้3หม้อแล้วก็ใช้แค่หม้อเดียวเพราะว่าคนจะน้อยหน่อย
อ๋อ
ถ้าปกติวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เงี้ยจะแบบใช้3หม้อก็เป็น steam
โอ้
มันก็จะ เต็มที่กว่านี้
ครับ อืม
ก็เลยค่อยๆลดของ
แต่ฟังจากเสียงแล้วกรอบมากเลยครับ ดูกรอบมากเลย
เพราะว่าแบบใช้สูตรอบครับมันจะกรอบได้นานกว่า
อ๋อครับ
แต่ว่ากรรมวิธีของเขาก็จะเยอะหน่อย ประมาณนี้ครับ
อ่า
เป็นบริษัทแอป
70
ที่กล่องเดียวนะ เปิดกล่องไว้กรอบได้นาน